นั่นไงไอ้
โอ้โ
โอ้
เหี้ย
ห้าขีดว้ายปิดประตูทำไมล่ะ
ห โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ใครไปประตูอะจริงเลย
คนละมุมเลยอยู่คนละมุมเลยกล้องอยู่มุมนี้อยู่มุมเดียวกัน
มันพูดว่าอะไรวะ
เอาพี่
คำเตือน คลิปนี้มีคำพูดหยาบคาย เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุมากกว่า สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชม โอเค ส่วน quest นะครับ quest ก็คือถ่ายรูปผีใช้เครื่อง อี เอ็ม เอฟ วัดนะฮะ แล้วก็โดนผีหลอก
โดนผีหลอก
<laughs>
เหยื่อชื่อว่า
กูรู้แล้ว
อลิซาเบธเดวิสนะครับ
กูแล้ว กูแล้วใครจะเป็นแบบ
ผีจะเกิด
ผี
ผีจะเกิดกับทุกๆเดวิส
ผีชื่อว่าอลิซาเบธ
ผีจะเกิดกับทุกๆคนนะครับผม เหมือนเดิมก็คือ
อลิซาเบธเดวิด
เรียกชื่อก็จะโกรธนะฮะ
ใช่
เรียกชื่อก็จะโกรธ
โอ้โหเรียกชื่อก่อนด้วย
เออ โอเค
<laughs>
พี่เก่งอ่ะเดี๋ยวผมสอน
ให้กูทำอะไร
เดี๋ยวผมสอนถือของก่อน หยิบของอะไรก่อนนะ
อ่ะ กดอะไร
กด กด E เดิมมันเป็น E แล้วเปิด
พี่เก่ง
เปิดปิด
ไฟฉาย
เอาไฟฉายข้างล่างเอา
ไฟฉายกดอะไร
ไม่
ไฟฉายข้างล่าง
ไม่
ถ้ากด G ทิ้งของกด G ทิ้งของ
ถ้าเราคลิกขวาจะเป็นการเปิดไฟพี่
อ๋อ
แต่ถ้า
กด G ทิ้งของ
อ่า กด G ทิ้งของ ลองทิ้งของดูก่อน เออ จะเป็นอย่างนั้น
อ่าทิ้งแล้ว
เราก็เก็บใหม่ได้ครับ
พี่เก่งเอาไฟฉายข้างล่างไฟฉายอันเล็กข้างล่างนะ
มันต่างกันยังไง
เออ อันนี้ไฟฉายความแรงสูง
พอนี่สว่าง สูงใช่
อันไหนอันล่างอะนะ
อันเล็กๆที่พี่ถืออยู่นะพี่เออ
อันล่างใช่อันเนี้ย
อ๋ออันนี้คือกระบองยามนี่คือกระจอก
อันเนี้ย
ใช่ใช่
เออ
อ๋อ
เรากดคลิกขวาโอเค
มันแค่ยาวแต่มันไม่ใหญ่พี่ใจเย็น
พี่
แล้วมันแล้วมันต้องถืออะไรกี่อันถือได้กี่อันนะเกมเนี้ย
สามอัน
สามสองสามพี่
สามครับ ถ้าเราถือของอื่นนะพี่
โอเค
สมมติเอาพี่ลองเลือกของพวกไอ้นี่พวกเซ็นเซอร์จับผีก่อน
นะ
เราถือแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ประตูเปิดประตูเปิด ใจเย็น
เฉยๆได้
อ่า
แค่ประตู
ไหม
เก็บแล้ว
เปิด
อ่ะกูขอร้องแหละ
แล้ว แล้วเปลี่ยนเปลี่ยน item นี่ต้องเลื่อน scroll เมาส์อย่างเดียวเหรอ
กด Q ครับ กด Q ได้ กด Q ได้
อ๋อเออโอเค
แต่ถ้าว่าตอนเราถือของอื่นอยู่อะพี่ เรากดตัว T กดตัว T เพื่อให้มีไฟฉาย เก่งลองเลือก
นะไปดูก่อน
ของอื่นก่อนที่ โอเค แล้วกดตัว T ดู เออ
อ๋อโอเคโอเค
เออมันจะเป็นการเปิดไฟพี่อย่างนั้นแหละ
แต่ว่าพี่เก่งต้องถือไฟฉายในมือด้วยนะ
ใช
ต้องมีอยู่ใน่มือนะ
ต้องมีไฟฉายในมือด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า แล้วควรจะเอาอะไรไปตอนนี้
ตอนนี้ quest เราก็คือใช้ อี เอ็ม เอฟ ตอนนี้เราต้องไปหาห้องผีก่อนนะว่าผีเกิดตรงไหน
โอเคไป
พี่เต้ถือ E นั่นไปนะ อีเอ็ม
จ้ะ
เอฟ เดี๋ยวผมถือนี่ไปเอง
จ้ะ
เครื่องเรียกผี
โอ้ยมืดจังอ่ะ
มืด
จ้ะ
กูถือกล้อง
อยู่แล้วพี่เดี๋ยวมืดอยู่แล้ว นี่คือด่านแรกๆเลย ด่านแรกๆที่แบบยังเล็กๆอยู่
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงดัง
อลิซาเบธเดวิด
เ
มึงจะเรียกทำไม
ดี๋ยวสอนพี่เก่งสอนพี่เก่งพูดเนี่ยพูดพูด
เออ พี่เก่ง พี่เก่งมาลอง
เฟส
มาลองนี่ มา มาลองนี่ มาลองนี่ อันนี้คือเครื่องเรียกผี
เออ
เรากดหยิบ
ไม่ต้องหยิบก็ได้
แล้วแล้วกดหยิบ กด
เก็บไม่ได้วะอ่า
กดหยิบเออ แล้วกดเปิดโดยคลิกขวา เราสื่อสารโดยกด B พี่ กด B คือสื่อสาร
กดปีค้างไว้พี่
ฮัลโหล
กด B ค้างไว้แล้วพูด ไอยูเฮียอะไรแล้วแต่
Hello
ยังไม่ยังไม่ออกพี่ยังไม่ออกอยู่นอกบ้านมันมันยังไม่มาหรอกตอนเนี้ยช่วงต้นเกม
it's me
ไอ้รีบเข้ารีบเข้ามันเปิดเปิดประตูไปแล้วอ่ะ
เข้าดิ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 
ไปไป
เออเดี๋ยวผีล่าห้าห้านาทีนะเว้ยพี่ผา
Hello
มาซ้ายก่อนผมว่าลองซ้ายก่อน
it's me
ไฟไม่ติดตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอวะไฟไม่ติดนะบอกก่อน
ลงข้างล่าง
เจอกุญแจตัวจ๋า
เก็บดิบอกกูกูจะรู้ไหม
ใคร พูดดีๆสิ
ใจเย็นใจเย็น
มาลงรถก่อน
อุณหภูมิติดลบสิบนี่บอกเลยนะห้องนั้นมีผี
ลงรถไม่มีว่ะลงรถไม่มี
ไม่มีก็ย้าย
กลับ
เฮ้ย
อันนี้
กลับกลับ
เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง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 ไอ้นี่ไอ้นี่คือพี่เก่งพี่เก่งอันนี้คือไอ้นี่นะ
กลับกลับ
อ่าที่เปิดไฟอ่าเข้าใจอยู่อันนี้
ไอ้ ไฟไฟเออคัทเอาคัทเอาโอเค
โอเคคัท
ไม่
ถ้าไฟดับไม่
เอาท์อยู่
คือคือแล้วตอนนี้เราควรจะหาห้องผีเกิดก่อนไหม
ใช่ใช่
ใช่
แล้วไอ้เครื่องที่พี่เอามานี่เครื่องอะไร
วัดอุณหภูมิ
เครื่องวัดอุณหภูมิ
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องที่พี่ถืออ่ะ
ไม่ไม่อันนี้เครื่องเซ็นเซอร์
สีขาวเหรอไม่ไม่ไม่พี่ขพี่เก่งไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาอีกอันนึงอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นยังไม่ใช้
เออสีขาวสี่เหลี่ยมอ่ะ อ่าชิบหายแล้ว
ต้องใช้สีดำพี่ดับ
แล้วก็เอามาทำไม
ไม่ถือไว้ก่อนก็ได้ถือไปก่อนก็ได้
ตัววัดผี ปิดห้องก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำเปิด
อะไรอ่ะ
น้ำเปิดเฉยๆ
ประตูดิ
เวลาเปิดประตูเปิดปิดยังไงอ่ะกด E เหรอ
กดค้างกดค้างกดคลิกค้าง
ก็คลิกคลิกขวา เอ้ยคลิกคลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลาก
อ๋อโอเค
มีอะไรไหม
ไม่มีผมว่าข้างบนว่ะผมว่าข้างบน
เอาข้างบนปะขึ้นขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย
แต่เสียงเดินบันไดแม่งหลอนชิบหาย
กูไม่อยากเดินนำเลยกูกลัว <laughs> กูพูดตรง
พี่อยู่ด้านหลังก็ระวังผีจวกหลังนะพี่
ข้างบนเลยเยอะ
ไอ้อีกซี่นึงอ่ะข้างล่างอ่ะ
เฮ้ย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 ได้ยินเสียง
อะไร
อะไร
แกรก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 เมื่อกี้นี้
บันไดป่ะ
มาซ้ายก่อนมาซ้ายก่อน
ไม้มึงจะลั่นแหลกหนาบ้านก็ใหม่เรียกช่างมั้งนะ
ปกติปกติห้องนี้ปกติว่ะ
มีอะไร
โซนโซนนู้นเปล่าขวามืออ่ะ
เออผมกลัวไปโซนนู้นมากเลย
โอ้บ้านเฮียมึงใหญ่เอ๊ะใครปิดประตู
ปกติ
กูว่าอยู่ข้างล่างเพราะข้างห้องข้างล่างเหมือนที่เดิมที่เราไปอ่ะทางเดินฝั่งนู้นอ่ะ
เนี่ยโซนเนี่ยเรายังไม่มาเลย
มาทุกโซนก่อนไว้เพื่อนรีบเดินหา
มีกูว่าห้องนี้แหละห้องน้ำปะ
ปกติว่ะ
ข้างล่าง
เฮ้ย
ข้างล่างห้องเดิมเลยห้องเดิมเมื่อวานอ่ะห้องเดิมเมื่อวานลงล่างลงล่าง
มั่นใจเหรอห้องเดิม
เราเรากดวิ่งได้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ลงไปเลยห้องเดิมข้างล่างด้านขวามืออ่ะ
ใช่ใช่
มันมันกดวิ่งได้เรื่อยๆใช่ไหมมันไม่ต้อง
ใช่ใช่
ใช่ใช่
จำเป็นเออมีหัวใจมีอะไรเงี้ยโอเค
มีเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยมายังยังไม่มาเลย
ยังยัง
นั่นไง
โอ้โ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ห้าขีด
ห
ห้าเลยอยู่
ที่เดิมเลย
กูวางกล้องแล้ว
ไม่เลยแต่ตรงนี้ข้างหน้า
แสดงว่ามันสปอนตรงนี้เลยอะดิ
เออเอาอีกแล้วที่เดิมแบบเฮ้ยมันมันมีเงา
เฮ้ย อะไรเงาอะไร
เอ้า
ไหน
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เงาพี่เก่งเงาพี่เก่งไม่ใช่เงาผี
ไอ้สัตว์กูตกใจ
เงาเงาพี่เปล่า
เหี้ย
เก่งวู้
โอเคห้องนี้ห้องนี้
ห้องข้างในหรือว่าตรงนี้วะ
ของมาเซ็ต
ตรงนี้ตรงนี้พี่เก่ง
ตรงนี้ตรงนี้ทางเดินพี่ทางเดิน
เออเนี่ยเห็นไหมที่ผมคอ
โอเคโอเค
พี่เก่งออกมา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 
ตามที่พี่เก่ง
เอาเต้เต้ไปเต้
พี่เก่งหวง ว้ายพี่ไม่ต้องไปหรอ
อะไรของมึงเนี่ย
แกล้งนะใครแกล้งนะกูบอกเลยกูออกเกมเลยนะแกล้งกู
เออ
ไม่
ออกเกมนะ
ไม่ไม่มีใครแกล้งอะ
เออถ้าถ้าแกล้งกูกูออกเกมเลยนะกูบอกก่อนเลย
<laughs> โถพี่เก่งเกมน่ารักน่ารัก
ด่าด้วย
โอ้โห ผีผีขึ้นหกผีขึ้นหกโอเคเรารู้ห้องแล้วตอนนี้
<laughs>
รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่มันเล่นเองมันคนละ
quest อี เอ็ม
feel เลยนะเว้ยเหี้ย
ตอนนี้
ยันแม่
ตอนนี้ อี เอ็ม เอฟ ผ่านแล้วเหลือถ่ายรูปผีกับโดนผีหลอก
เก่งงั้นเดี๋ยวพี่เอากล้อง
นั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวรอกล้องพี่เก่งพี่เก่งเห็นไอ้กล้องนี้ไหมกล้องดำๆเนี้ยเราหยิบขึ้นมาได้พี่
พี่เอากล้องถ่ายวิดีโอไว้
อ่า
ทิ้งของก่อนนะของที่ไปได้ทิ้งของอันนึงก่อนทิ้งสีขาวก่อนกด G ทิ้งไปแล้วหยิบขึ้นมาเรากดคลิกขวาแล้วมันขึ้นสีเขียวก็คือเหมือนกล้องเปิดฮะไอ้กล้องนี้เราต้องเอาไปติดกับขาตั้งเพื่อเอาไว้ส่องในบ้านพี่เพื่อดูหลักฐาน
อ่า
กด F วางนะ
ติดยังไง
กด F คือวาง
กด F วาง เออ
เออแล้วกด
แล้วพี่ก็หยิบ
อ๋อ
ยกไปหยิบขาตั้งเออยก
ขาตั้งเออ
อ่ะฮะนี่คือกล้องเปิดแล้วใช่ไหมเปิดอยู่ใช่ไหม
ไป เอาไป ใช่กล้องเปิดแล้วให้มันขึ้นสีเขียวเปิดแล้วฮะ
แล้วใครจะถ่ายรูปอ่ะ
ก็นี่ไงพี่เต้ถือกล้องนี่ไงถือกล้องถ่ายรูปไว้อยู่
เต้อะ โอเคโอเค
ไปกูเอาเซนเซอร์ไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวของยังเหลือช่องหนึ่งเอาเกลือไปแล้วกัน
ไปเอา โอเคพี่พี่เอาเกลือไปโรยก็ได้
ค่ะ
เอา
เวล
เดี๋ยวเราเอาขาตั้ง
ไอ้ spirit
า
กล้องไปวางก่อน
box นี่ไว้ข้างนอกแล้วกัน
เดี๋ยวผมถือนี่เองที่เรียกผีเอง
โอเค
ไม่พี่เก็บของใช่ไหมแล้วพี่เปลี่ยนเป็นมือเปล่าอ่ะสับเปลี่ยนนะกดเอาลูกกิ้งเออนั่นแหละแล้วก็หยิบกล้องไปอันหนึ่ง
เออ
ต้องมืออ่าใช่ต้องมือว่างถึงจะหยิบได้เอ้าอย่ากดปล่อยพี่
มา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 มันต้องถือตลอดใช่ไหมไอเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับถือตลอด
ใช่ใช่ปล่อย
อ๋อโอเค
จนกว่าเรา
ไม่ได้
โอเคโอ
จะวาง
นะเปลี่ยนไม่ได้ใช่
เคโอเคโอเค
ผมยังไม่เคยใส่ที่คาดหัวเลยพี่
ปล่อยก็กด G นะปกติ
มันคืออะไรวะพี่เต้ที่มันใส่หัวเป็นกล้อง
กล้องติดหัว
อ่ะฮะ ก็ติดหัวไงแบบพี่ไง
กด G ปล่อย
ไอ้เหี้ยมันดับไฟมึง
อ๋อ
กลัวแล้วเราจะตายไม่ต้องกลัว
มึงอะกินยาไปเรียบร้อยแล้วมึงไม่กลัวหรอก
เฮ้ย
พี่ได้กินยาแล้วเหรอ
ดับไฟนี่
ไม่กินไม่ได้กินเลยเลยมั่วนิ่มอีกแล้ว
กูว่ากูว่าผีเล่นไฟนี่มันมันผีอะไรนะแม่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
พี่เปิดประตู
โอเค
แม่ปะที่ชอบเล่นไฟอ่ะ
เรากลับไปเปิดไฟก่อนปะ หรือว่าเราจะวางของไว้ก่อนเซ็ตเซ็
เออดิ
วางของไว้ก่อนนะ
ตกล้องก่อน
งั้นเดี๋ยวพี่เป็นคนเดียวก็ได้มั้ยเปิดไฟอ่ะ
กูกูตั้งกูตั้งตร่งนี้นะกูตั้งตรงนี้นะ
นี ไปคนเดียวด้วย
เอาไปด้วยก็ได้ปะ
พี่พี่เก่งวางก็ได้พี่เดี๋ยวผมจัดการกล้องเอง
กูตั้งตรงนี้นะ
ไปหนึ่งรอก่อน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 
เดินลงไปดี
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันนะ
ลงรถไอ้อ้วนมึงมั่วแล้ว
เฮ้ยกูออกก่อนแล้วออกแล้ว
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
เข้ามาก่อนพี่เก่งเดี๋ยวไปด้วยกันนี่มามามา
<laughs> โอ้โห เฮ้ยไม่มีใครอยู่กูก็ออกก่อนไง
<laughs>
เหี้ย
อันตราย อันตรายไม่ได้หรอก
ไม่เฟสไฟติดอยู่
ไฟติดอยู่เหรอ
ไฟติดอยู่
แสดงว่ามันเล่นสวิตช์ไฟเว้ยเอ้ยลองเอาไอ้นี่มาดูดิเผื่อมีรอยนิ้วมืออะตอนมันปิดสวิตช์อะ
ผ่านสวิตช์
อ๋อ ยู วี ใช่ไหม
เออ ยู วี อะ
พี่เก่งเอาเกลือมาดิพี่เอาเกลือโรยตรงพื้นเลย
เปิดแล้ว
โรยตรงพื้นเนี่ยโรยตรง ตรงนี้นะตรงนี้นะบริเวณตรงเนี้ย โรยไปทางเข้าห้องอ่ะ
นี่นะตรงนี้นะตรงนี้นะ
เออโรยโรย
เนี่ย
เออ
กดแล้วโรยวะ
มีใครเอาอี เอ็ม เอฟ มาปะ
ไม่ได้เอามา
กดอะไรโรยอ่ะ
เราเรามาเรามา
ลอง
กด
กดอะไรโรยวะ
กดหาสัญญาณดิกดหาสัญญาณดิ
F ป่ะ
กดกดกด
เอ อ
โรยได้กี่ทีวะ
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โรยแล้วโรยแล้วสองที่พอปะหรือว่าในห้องด้วย
โอเค เอาห้องด้วยก็ได้พี่ ตรงหน้าห้องเลยก็ได้เนี่ยเนี่ยเออ
อ่ะ
สองขีดนะ
กี่ขีด
เฮ้ย
กี่ขีดสองขีดใช่ปะ
สองขีดสองขีด สองขีดไม่น่ากลัวเท่าไหร่
นี่ไม่อยากกดเท่าไหร่
ห้าขีดนี่แหละ ห้าขีดเลย
เฮ้ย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 
อะไรอะไรใจเย็นใจเย็น
เสียงอะไรอะ
กลับมาก่อนพี่กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนเดี๋ยวกลับเดี๋ยวเรากลับเข้าไปเซตของใหม่
โอ้ยข้างในมันอึมครึมจังวะ อ่า
พี่เก่งถ้าหากว่าประตูบ้านล็อก ไม่มันไม่ใช่แกล้งนะพี่เก่งคือผีมันล่า
อ่าอ่าอ่าอันนี้พอเข้าใจ
พี่เก่งต้องหาที่ซ่อนแล้วพี่เก่งก็กดปิดไฟด้วยนะ นี่มีกดออฟปะ
นี่ไงนี่กล้องกล้อง
เนี่ยต้องต้องต้องกล้องเนี้ยต้องกล้องเนี้ย
กล้องกูกล้องกูป่ะ เฮ้ยไม่ใช่นี่กล้องข้างในเออพี่อีกกล้องนึง
กล้องน้องอันนี้ กล้องกล้องน้องตรงตรงทาง
กล้องพี่เก่งอยู่ตรงทางหมดเลยฮะเนี่ย
เออเนี่ยกล้องพี่
ไปอีกไปอีก
แต่มันอยู่ในห้องนั้นเลยเว้ยไม่ใช่เหรอที่เต้เจออ่ะ
เนี่ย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 ในกล้องพี่ แล้วเราต้องขยับกล้องไปข้างในห้องหรือเปล่า
ใช่
มันไม่ใช่ห้องโซฟาเว้ยมันคือห้องข้างในเมื่อวาน
ไม่ไม่ไม่ใช่ในห้องมันคือทางเดินทางเดิน
ใช่ทางเดินออก
อ๋อโอเคฮะ
เลย
มา
เดี๋ยวเรากลับเข้าไปเซตใหม่
ทางทางเดินที่ที่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรง
เนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ย
เออเออ
นี้เลยกล้องนี้เลย
เดี๋ยวกลับเข้าไปเซตใหม่เดี๋ยวกลับเข้าไปในห้องนะ
เฮ้ยแล้วมึงคือโคตรใกล้นะเว้ยใกล้แบบใกล้จ๋าเลยเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องอ่ะเข้าไปเซตในห้องให้หันหน้าออกมาทางประตู เอาเข้าไปอีกเดี๋ยวขาตั้งกล้องไปเพิ่มอีกอันนึง พี่เก่งเราต้องใจกล้าพี่ มันฝึกความให้พี่เป็นคนใจกล้า ผมจะเสียสละให้พี่เป็นคนเรียกผีเองในรอบนี้
กูกูก็กล้าตลอดละ อะไรนะพี่เบบอกพี่เบเวลาพี่เบพูดพี่พูดอะไรทรายๆนะ
คนหนึ่งอ่ะ Give me a sign คือ
Give me a sign
ให้พี่เรียกเลยป่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิ เซ็ตของอะไรให้ชัวร์ก่อนโอ้โห
เนี่ยเนี่ยค่ะกล้องเนี้ยไม่ต้องตั้งหรอกย้ายเลย
ไปกับกูหน่อยเข้าไปเซ็ต
ไปตั้งไปตั้ง
กู
เออไม่เป็นไรตั้งไปเลยตรงนั้นอะมุมดีไงเผื่อเวลามันเดินออกมาได้เห็นไง
ข้างใน ไม่ไม่เราต้องดู Ghost Orb พี่เราไม่ได้ดูผีเดินออกมานะ
ก็ตรงกล้องเองไงก็ดูได้ไม่ใช่เหรอกล้องเองอะ
ไม่ไม่ตั้งข้างในด้วยข้างในได้
ต้องดูหลายๆมุมวะพี่ โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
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 โอ้ยเชี่ยเฮ้ย
เฮ้ยใครเป็นของอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหาย
กูโดนกูโดนกูโดน
ประตู
เฮ้ยพี่มาว้าวพี่มาพี่มา
กูโดน โอ้ยแล้วไม่เปิดประตูกูด้วยไอ้เหี้ย
ขังใครไว้ในห้องวะ
ไอ้การ
น้องโดนน้องตาย
การโนแล้ว
เอาตายเลยเหรอ
กลับออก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยตายเลยเหรอมันเอาตายเลยเหรอมันดุเกินไป
ไอ้เหี้ยกู ไอ้ไอ้เหี้ยกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วไอ้สัส
โอ้การการไม่ตายการไม่ตายการไม่ตาย
โอ้
การไม่ตาย
โอ้มันเฮ่มันเฮ่มันเฮ่แล้วมันมันโมโหแล้วมันโมโหแล้วโกดา
ไอ้เหี้ยมันแห่
โอ้ยเชี่ยมันดุวะโคตรดุเลย
ไอ้เหี้ยอ๋อกูพกไม้กางเขนมาไอ้สัตว์
โอ้โหแม่งดีสิบพี่
รอดไป
ไอ้เหี้ยมึง
พี่ดี
โอ้โหสิบ
normal จริง
สิบ
เลย
normal จริงไม่ได้สัตว์
ขึ้นสิบเลย
มึงเอาโปรไว้กูเล่นด้วยเนี่ยหลอกกูได้สัตว์
โอ้โหสิบสิบการ
โอ้ โอ้
โคตรดุผีดุมาก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันขังกูไอ้สัส
แล้ว แล้วคือแล้วคือประเด็นคือแม่งอยู่ใกล้กับทางเข้ามากเลยสัตว์ถ้ามันล่านี่คือประตูออกไม่ทันนั่นน่ะ
เออต้องวิ่งจูขับเข้าไปเนี่ยหนีกัน
ไอ้เหี้ย
แล้วคือคือไม่มีที่หลบด้วยเฮียคือยังไงมึงก็ต้องหลบในบ้านอ่ะ
หนีหนีอ่ะ
ไอ้สัสโคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้อะ
โอเค โอเค
โอ้โห
โอ้แม่ง
โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ฟังฟังฟัง
แม่แห่
กูรอดมาเฉยเลยสัส
ฟังฟังฟัง
วิ่งแม่งแห่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่ะ
ไม้กางเขนช่วยชีวิต
เราจะเอาสมุดเข้าไปวางนะโอเคไหมเผื่อมันเขียนโอเคปะ
มันวางแล้วสมุดนะ
วางตรงไหนยังไม่เห็นเลยใครวางเอาสมุดไปวาง
วางตรงชั้นไงเนี่ย
กูวางกูวางกูคนวาง
วางแล้วใช่ไหม
กล้องกล้องก็เห็นอยู่เนี่ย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 กล้องเห็นอยู่นั่นน่ะเห็นว่ามันไม่
วางแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เขียน
เดี๋ยวเราเอาเซ็นเซอร์เข้าไปเพิ่มดีป่ะวะเอาไปแปะ
เอางี้เอางี้ตอบตอบอันแรกก่อน
เฮ้ยมี ghost orb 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 กูเห็นกูเห็นใช่ใช่
หิ่งห้อยเหรอ
หิ่งห้อยหิ่งห้อย
กูเห็นกูเห็น
หิ่งห้อย
ไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์โคตรเหี้ย
อี เอฟห้า ว่าตัวนี้เอาเรื่องกูว่าตัวนี้เอาเรื่องกูว่าตัวนี้เอา
หกละ หกละหกละ
เฮ้ยนี่ไง quest ผ่านแล้วเว้ยเห็นปะ โดนผีหลอกแล้วแฮ่
โดนโดนหลอกแล้วไง
เหลือถ่ายรูปผีเหลือถ่ายรูปผี
แล้วเหลืออะไรอ่ะถ่ายรูปผี
ฉะนั้นต้องเป็นหน้าที่พี่เถอะนะถ่ายรูปผีมา
พี่เก่งอยากถ่ายรูปผีไหมเดี๋ยวผมเรียกผีให้
เฮ้ย ไม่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 
ไม่
<laughs> กูกูดูกล้องให้กูดูกล้องให้กูดูกล้อง
ไม่คือ ผม <laughs> ไปด้วยกัน
เดี๋ยวกูดูกล้อง
ไปด้วยกันคือผม
ก็นั่นไงสามคนเพื่อนเยอะเลยไม่ต้อง
ผม
ไม่เอาไม่
กูดีหรอก
ต้องการ
เอาต้องไปด้วยกัน
ผมต้องการตากล้องสองคนผมต้องการตากล้องสองคน
เดี๋ยวกูถามหน่อย เมื่อกี้ กูขอโทษนะเมื่อกี้อะใครมันปิดประตูใส่กู
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
มันล็อก
จริง
เลย
กูแบบโคตรเหี้ย
ๆไม่มีจริงๆ
มันมึงเดินเข้าไปปุ๊บกำลังจะเดินตามเข้าไปเลย
ไม่มี มันปิดเองออโต้เลย
คือพวกคือฟังนะฟังนะ
ก็ตัวเดินตามตามตัวเคยไหมล่ะ
เมื่อกี้เนี้ยพวกกูพี่เก่งพี่เต้เดินออกมาจากห้องแล้วแล้วมันก็แกรกแล้วก็มาได้ยินตกใจกันแล้วก็ได้ยินเสียงแห่
เฮ้ย หมอฟันทำไมสมองร้อยวะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยแดกยาอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้กิน
เต้พี่เต้กินยาพี่เต้บอกเฟซหน่อยนะเฟซจะได้รู้
ไอ้เหี้ยพอ กินดิเอ้ยมันกินเว้ยขายไปขวดนึงไอ้สัตว์
นี่ไง ยาเนี่ยหายไปก็บอกเลยไอ้เต้
เออ
เดี๋ยว
ชิบหาย
ถ้าเราอยากถ้าเราอยากถ่ายรูปผีอะผมขอตากล้องสองคนยืนคนละมุมแบบเมื่อวานถ้า
พี่พี่
เฮ้ย
ได้ได้ได้
เรา
แล้วทำไมเฟซกับกูแม่งน้อยแต่ไอ้การแม่งเยอะกว่าทั้งที่มันโดนขังไว้ เฮ้ยมันจะเล่นพวกกูเมื่อกี้
ไม่รู้พี่ เออ
ไป
มันมา
ผมอะเดี๋ยวผมจะเสีย
ไปไปไป
แห่
สละเรียกผีให้
เอายัง
นี่ขนาดยังไม่อัปเดตใหม่นะเว้ยเขาบอกว่าอัปเดตใหม่นี่จะทำให้ผีเข้าหาผู้เล่นมากขึ้น <laughs> โอ้ย
โอเคไปไปไป ไปไปยัง
ไม้กางเขนเอาไปยังไม้กางเขน
อยู่ที่กูอยู่ที่กู
ทุกคนทุกคนทุกคน
ไปเลย
กูกู
จ้า
ผมผมจะบอกว่าเดี๋ยวเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปรอบเนี้ยคือผมจะทำ
กู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะทำวิธีโดยการเอาของในบ้านโยนนะมันจะช่วยเรียกผีได้ พอสมควร
อ่า
อยากให้ทุกคนเตรียมรับแรงกระแทกด้วยนะครับ ถ้ารอบนี้
กูไม่เล่นแล้วได้ปะ
<giggles> ไม่ได้ด
ไม่ได้พี่
ิโถได้ไงวะ
เฮ้ยเต้ไปเนี่ย
เล่นกายกรรมพี่
ไปไปไป
เอาไปไป
ไป
ไปไปไป
Hello are you here
เป็นเหี้ยอะไรอีก
ขอให้โชคดีพี่ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วมันปิดประตูอัดหน้าเลยเมื่อกี้มันบอกแม่เข้าแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้กูไม่ได้แกล้งจริงมันปิดจริงใครแกล้งบอ
มาเข้ามาพี่เก่งเข้ามาดิ
กลัวว่ะพี่ผมกลัวว่ะเมื่อกี้ผมอึ้งเลยพี่
สัตว์ เล็กกูรู้นะไม่ใช่แล้วมันปิดประตูอัดหน้าเลยเมื่อกี้
เข้ามาดิ
เฮ้ย
ต้องกลัวเมื่อกี้ปิดประตูใส่หน้าเลย
เฟส กลัวแล้วไอ้
พี่ตัวนี้มันหลอน
เร็วเร็ว
ไอ้เฟส
จริงเมื่อกี้ประตู
อะไร
อะไร
ใส่หน้าเลย เมื่อกี้ประตูใส่หน้าเลย
ไอ้ ไอ้เหี้ยเฟสมึงตอแหลมึงตอแหลมึงไม่เนียนเฟสมึงใช่ไหมเมื่อกี้ แต่ละ
ไม่ใช่
ไม่เข้าไปสิโถกูก็แบบ
ลูกมาเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์ เข้าไปเลย
ไปสิ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย
มึงเข้าไปเดี๋ยวนี้เลย
ไปดิ
ไอ้เฟสแม่งแกล้งไอ้สัตว์
Hello are you here
เอาพี่เก่งเตรียมพร้อมถ่ายรูปผี
ไปหนึ่งไปหนึ่ง Are you here
ไม่เขียนหนังสือว่ะกูว่าจินแล้วล่ะ
ไปหนึ่งดี
เตรียมเตรียมถ่ายรูปเตรียมถ่ายรูปเตรียมถ่าย รูป
Elizabeth where are you
พี่ไม่ได้เอากล้องมาพี่ไปเอากล้องก่อน
เฮ้ยพี่เก่งไม่ต้องไปไหนไม่ต้องมันมีแค่สองอันพี่เก่งมานี่เร็ว
เฮ้ยจริงไม่ได้เอากล้องมา อ้าวแล้วใครเอากล้องมา
ไอการ
นี่ไงผมกับการมาแล้วนี่ไง
มาเนาะมามา
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้ามาเข้ามา
ไปพี่เก่งพี่เก่งมาสื่อสารให้พี่เก่งมา
Hello Elizabeth are you here
สื่อสาร ไปไปพี่เก่งเข้าไป
ทำไมไม่เห็นได้ยินเสียงไอ้เฟสเลยวะ
ดิพี่เก่งได้เปิดไมค์เปิดไมค์ปะ
Elizabeth are you here
อลิซาเบธเดวิดด้วยอีกพูดได้ครบ
Elizabeth David show yourself
พี่เก่งถือไม้กางเขนไปพี่เก่งถือไม้กางเขนข้างล่างพื้นอ่ะ เออ ถือไว้ถ้าผีมาพี่เก่งปาใส่ผีอะนะ
คนแรก
กดจีปาแม่งเลย
กดจี
Hello are you here
เฮ้ยประตูปิดเองอีกแล้วเหรอเมื่อกี้
Where are you
มึงไอเนี่ยเฟซมึงด่ามันดิ
Fuck you Elizabeth เขาบอกว่ายิ่งเอารูปโยนยิ่งแรงขึ้นว่ะการ
ไม่ไม่ตอบ spirit box
เขาบอกว่าโยนรูปเนี่ยตรงเนี้ยยิ่งแรงขึ้น
กูโยนเหรอ
กหยิบหยิบแล้วโยนทิ้งอ่ะจดจีอ่ะ Are you here Are you here Elizabeth Show yourself Show yourself
มันไม่เหยียบเกลือด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย Show yourself Hello Elizabeth Show yourself
อะไร ไอ้เหี้ยมันเหมือนไขประตูเล่นน่ะกลอนประตูอ่ะ
เนี่ยประตูเปิดปิดเปิดปิดในห้องนั้นน่ะ ได้ยินปะ ประตู
เปิดอยู่ประตูเปิดอยู่ประตูเปิดอยู่
เปิดปิดเปิดปิดอ่ะ
มันเล่นประตูเว้ย
มันเล่นประตูเซเอเวสมันเหมือนเดินอยู่ข้างบนเปล่าวะ
Show yourself หรือว่าต้องเข้าไปในห้องวะวะ
เอ้ยทำไมทำไมเขียวอ่ะทำไมเขียวอ่ะไอเครื่องนั้นทำไมเขียวอ่ะ
เขียวเขียวเขียวคือผีเดินอยู่พี่ จับผีได้
เราไม่ใช่ถ้าเราเดินผ่านก็เขียวเว้ย
อ๋อเหรอ
ไอ้เครื่องนี้สีดำมานะสีดำคือจับผีไม่ใช่หรอ
อ๋อชิบหายเหรอ
เครื่องดำนะจับผี
โอ้ชัดเลยเมื่อกี้มันเขียวคู่เลย
เฮ้ยกูว่าต้องเรียกในห้องว่ะกูว่าในห้องอะว่าจะน่าเจอ
ห้องไหน
เข้าให้หมดนั่นแหละห้องเดิมอ่ะห้องห้องที่น้องโดนขังอ่ะพี่เก่งถือไม้กางเขนไปแล้วเว้ย
ห้องดำนู่นนะพี่ เออ พี่เก่งถือไม้กางเขนไว้พี่
เออไปให้ได้กูก็ได้กูกูรอรอเลย
เรียกเลย
ฮัลโหลโอ้ยไอ้เชี่ยอะไร
น้อง
อะไร
อะไรอะไร
ไอ้เหี้ยมันกรีดใส่กูมันแห่ใส่พี่โหล
ใช่เหรอ
เออ
เอ้ย
โอ้ห้องเนี้ยของจริง
เฮ้ยในห้องน้ำบอก
ห้องน้ำเอ้ยนัดกระปุกพี่ถ่ายน้ำไปถ่ายน้ำไป
เฮ้ย ถ่ายแล้ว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 
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
กูว่าห้องเนี้ยชัดเจน
เฮ้ยในนั้นมีประตูไปต่อมึงเห็นปะ
Are you here เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
มันอยู่
เฮ้ย
บอก
อุ๊ยออกไอ้สัตว์ออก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 
close close close
close
ออกออกออก
บอกอยู่ใกล้เฮ้ย
อย่าพูดว่าไงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไกลๆตอบ
ออก
ไปไหนอย่า
spirit box ด้วยตอบ
ออก
เพิ่งไปไหนอย่า เพิ่งไปไหน
spirit box ตอบ spirit box
ออก
กูบอกแล้วว่าห้องนั้นกูบอกแล้วว่าห้องนั้นพี่
close กูกูกูได้ยินเลย
ออก
close
ไอ้เหี้ยตอบก่อนเลย Spirit Box จีนว่ะ
ก็ครบแล้วดิก็ครบแล้วดิ
ไม
<chuckles> รู้แล้วว่า
่ quest อะ
ก็เนี่ยอี
ยังยังเหลือ
เอ็ม เอฟ level
หลัก
ถ่ายพี
ห้า Ghost
หลัก
เหลือถ่าย
Orb
ฐานอะหลักฐานนี่คือหลัก
พีเหลือถ่ายพี
Spirit Box
ฐานครบแล้วพี่หลักฐานครบแล้วแต่ว่ามันเหลือ quest
มันคืออะไรนะผีอะไรนะ
ผีจินนะไทยเหลือแค่อันเดียวแล้วเหลือแค่อันเดียวแล้ว
ถ่ายพี
ดิน
ตอนนี้มันเหลือหลักฐานอันเดียวครับ
คือ
ก็คือถ่ายรูปผีให้ได้ตอนนี้เราทุกคนเราโดนผีหลอก
ถ่ายผีถ่ายผีถ่ายผี
หมดแล้ว ตอนนี้ค่าสมองทุกคนเท่ากัน สี่สิบกว่าๆหรือวันพี่เต้ เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยดีดแปด ฉะนั้น ฉะนั้นความแรง ความแรงทะลุโค้งของผีตนนี้เราต้องเข้าไปเรียกในห้องเพราะว่าแม่งมาแน่นอน
อาเลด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 เลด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 สาเวตอ่าเลดสาเวต
ไป ไปด้วยกัน
เดวิดเดวิด
เพื่อรูปผี
ฮะ
เพื่อรูปผีไปด้วยกัน
ไอ้สัสกูโยนของไปตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ย
ไป ไป
<laughs>
เผื่อตาย
ไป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 
เผื่อเผื่อตายผมโยน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เสียตลาดดูกล้องเองไหมน้องๆ
โอ้อย่า
เฮ้ยไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 เดี๋ยวต้องไปให้หมด
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ <giggles>
หรือว่าพี่เต้จะอยู่ในนี้ป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไปด้วยพี่ถ่ายรูปผี
เฮ้ยสมองพี่สมองพี่อย่างน้อยเลยนะ
เออไม่เป็นไร
เอ้ยนั่นแหละสมองทุก
เออ
ไม่เป็นไร
คนเท่ากัน
ยิ่งน้อยยิ่ง
สมอง
เท่ากันเท่ากันพี่
ผีมาพี่
เท่ากัน
ถ้าไม่ของผมเยอะทำไมผมต้องถ่ายรูป
เดี๋ยวไอ้เต้มึงมึงมึง
ผมต้องถ่ายรูปพี่
มึงหยุดเลยมึงมึงมึงบอกว่าเท่ากันเลยมึงหยุดเลย
ผมต้องผมต้องถ่ายรูปพี่ผมต้องถ่ายรูปผมต้องถ่ายรูป
ไอ้เต้ ชิบหาย
close close
Close my eye เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
กวนตีนละ กวนตีนละอลิซาเบธไอสัตว์
โคตรเหี้ย
Oh my god man
ไปเดินไปดิ
น้ำ
ดูดิ
กลัว
ชื่ออะไรนะ
เดินไปเลยตามอยู่ติดติด
นำดิ
มันชื่ออะไรนะ
อลิซาเบธเดวิด
อลิซาเบธเดวิด
ไอ้
Show yourself
Show yourself ต้องเข้าห้องวะพี่ต้องเข้าห้องวะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่แถวนี้แบบไอ้สัญญาณมันดังอ่ะ
Show yourself
เห็นป่ะสัญญาณขึ้นอ่ะ
เออ
เฟซนำเฟซนำดิพี่เข้าไป
Show yourself
อย่าอย่าไปไหนอย่าไปไหนไปดิไปดิอย่าไปไหน
ไปดิ
โน
เข้าไป
มาอยู่ด้วยกัน
เว
ดิเข้าไป
อยู่อยู่คนละมุมอยู่คนละมุมอยู่คนละมุม
ดู something ดู something ไอ้สัตว์ดู something เลย
อยู่คนละมุมเลยอยู่คนละมุมเลยกล้องอยู่มุมเนี่ยอยู่อยู่มุมเดียวกัน
มันพูดว่าอะไรวะ
เอาพี่
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้
มาแล้วมาแล้วมา
ย
ถ่ายได้
แล้วมาแล้ว
ตายยัง
ถ่ายได้
มาแล้ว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 
ตายยังตายยัง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ขนลุก
โอ้ โอ้ยถ่าย
ขนลุก
ได้ไหม
ได้แล้วถ่ายได้แล้วถ่ายได้แล้ว
ได้ไหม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 
โอ้เจ็บแม่
ครับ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 
อัดหลังเลย
ได้ไหมได้ไหม
มันปวดหลังเฮ้ยเมื่อกี้กางเขนกูน้องๆ
เอ้ยผ่านพี่ quest ผ่านแล้วพี่ quest ผ่านแล้ว
<laughs>
โอ้โหสิบสิบเฟสสิบโอ้โห
พี่ quest ผ่านแล้วพี่ quest ผ่านแล้วได้ปะได้ปะ
คุณผ่านได้ได้ได้รูปได้รูปได้รูปพี่ได้รูปที่ถ่ายได้
เอ้ย
สวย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 มาก
เมื่อกี้อะเมื่อกี้อะเมื่อกี้พอมันโผล่ปุ๊บพี่โยนกางเขนเลยมันหายเลยเห็นเปล่า
เออ <laughs>
โอ
สุดยอ้ด
ยเหี้ยการกรีดเลยเหี้ยการกรีด
สุดยอด ทีมคุณภาพ
เออมันเลออัดหลังเลยเมื่อ
เลย
ไม่มัน
กี้
สปอน ข้าง ๆ เลยเว้ย เหี้ย กูก็
ทีมคุณภาพ
มันอยู่ในห้องนอนเลยมันมัน
ตกใจ
เอ
อยู่ข้างเตียงเลยเว้ยเมื่อกี้
อ ทีมคุณภาพ
เหี้ยโคตรแรง
ฮะ เออ เดี๋ยวหนูไปเก็บเอง
พอพอกลับไหมกลับไหมครบแล้ว
กลับ ๆ ๆ ไอ้สัตว์ พอเหอะ ตอบ ตอบ ตอบตอบก่อนตอบ
ตอบครบยังตอบ
ก็ครบ
ก่อนตอบก่อน
ครบหมดยัง
หมดแล้วนี่กลับเลยอยู่ทำไมวะ
ตอบครบหมดยังดูดูดูนั่นก่อนดูหลักฐานครบหมดยัง
ครบแล้ว
ครบหมดแล้วทุกคนไหมเคลียร์
ครบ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 
ครบนะ
ของพี่มี อี เอ็ม เอฟ level ห้า Ghost Orb Spirit Box
โอ้โหตัวนี้แรงจริงครับคุณผู้ชมตั้งแต่ได้มาตัวนี้แรงมาก ตัวนี้แรงมากๆไปแล้ว
มันไม่ล่าเว้ย แต่ว่ามันกวนตีน
ดีแล้วล่ะที่มันไม่ล่าเมื่อกี้กูตายแล้วกูบอกให้ กูวิ่งออกมาเช้ากับเพื่อนเลยอะ
เขาบอกคนดูบอกว่า กะมาหักคอตอนโยนรูปทิ้งอ่ะโยนรูปเล่นเมื่อกี้เนี้ย
กูอย่าโยนไอ้ สัส <laughs>
สุดยอดสุดยอดสุด
ได้หก
ว้า
ยอดทีม
หกสิบบาท
วหกสิบ
สุดยอดมากสุดยอดมาก
ดีดี
โอ้